สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องแฟ้มนำเสนอนะครับ คลิปการดวลจุดโทษ ระหว่างทีม โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์นะครับ หรือทีม Euro Football Center Community ทีมที่น้องแฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่ลูกชายของกระผมเล่นอยู่นะครับ เป็นการดวลจุดโทษกับโรงเรียนอบจชัยนาทเป็นรายการ The Fifth Bangkok City Youth Cup สองพันยี่สิบห้า หรือรายการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระองค์โสมสวลีนะครับ หลังจากที่เล่นกันในเวลาเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับนะ ก็ต้องมาตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ เพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์รอบรอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันที่สนามศุภชลาสัยในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นนั้นต้องขอแนะนำทีมโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์นิดหนึ่งนะครับนะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าเป็นทีมไหนมาจากไหนอย่างไรทำไมถึงมาเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ และก็ได้เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศกับทีมดังๆนะครับนะชนะทีมท่าเรือนะครับพอร์ต ห้าสาม มาในรอบแปดทีมนะครับทะลุเข้ามาสู่รอบสี่ทีม แล้วก็รอบรองชนะเลิศก็มาชนะอบจชัยนาทอีกนะยิงนำขึ้นก่อนนะครับนะหนึ่งประตูต่อศูนย์อบจชัยนาทกลับมาตีเสมอในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก แล้วก็เบญจมาก็ขึ้นนำอีกนะครับด้วยการยิงลูกฟรีคิกสวยๆของน้องพีชนะสอนชัยธรรม แล้วแล้วอบจชัยนาทนะครับนะก็มาหม่งตีเสมอก็เสมอกันในเวลาสองประตูต่อสองเบญจมาราชานุสรณ์นะครับเพิ่งไปคว้าแชมป์นะครับนะรายการนานาชาตินะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อรายการโคปานาคา สองพันยี่สิบห้า มาสดๆร้อนๆนะครับนะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเล่นรายการนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ห่างกันแค่ หก วันเองนะครับนะ ก็มาเข้ารอบรองชนะเลิศและก็ชนะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับนะของโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ดังนั้นเรามาดูการยิงจุดโทษกันเลยดีกว่าครับ วันนี้กระผมขึ้นภาพของกระผมลอยอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไปบังข้อความ เรามาชมการดวลจุดโทษกันนะครับนะระหว่างทีมเบญจมราชานุสรณ์รุ่น ยู สิบหก นะครับ แล้วก็ทีมอบจชัยนาทซึ่งเสมอกันมาในเวลา สอง ประตูต่อสอง คนแรกของเบญจมราชานุสรณ์นะครับ เป็นฝ่ายยิงก่อนในชุดเสื้อสีขาวนะครับ โดยหมายเลขเก้าน้องพีชนะสอนชัยธรรม ซึ่งยิงลูกฟรีคิกมาสวยงามนะครับนะ ในการเสมอกัน สองสอง มาลุ้นมาเชียร์น้องพีกันนะครับ และแล้วน้องพีก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับทำให้เบญจมาราชานุสรณ์ขึ้นนำอบจชัยนาทแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เบญจมาเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับ ยิงกันห้าคนมาดูคนที่หนึ่งของอบจชัยนาทนะครับ รับหน้าที่สังหารจุดโทษจุดนี้ และแล้วก็ยิงเข้าไปเช่นกันนะครับ อย่างสวยงามตีเสมอขึ้นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงกันฝ่ายละห้าคนนะครับ ก็เสมอกันแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูคนที่สองของเบญจมาราชานุสรณ์นะครับรับหน้าที่โดยน้องอีคิวอนุพงษ์อยู่สนิทหมายเลขสี่ และแล้ว อีคิวก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามมุมเดียวกันนะครับนะกับน้องพีชนะสอนใจธรรม มาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับกับผมขึ้นภาพหล่อๆให้ดูสำหรับลูกๆเบญจมาราชานุสรณ์นะครับ เพราะกับผมเป็นผู้ปกครองของ น้องแฟ้มพิชาชาญนะครับนะ เรียนอยู่เบญจมราชานุสรณ์ มาดูคนที่สองของอบจชัยนาทนะครับโดยหมายเลขสิบสองรับหน้าที่ สังหารจุดโทษลูกที่สอง กรรมการ เป่านกหวีดแล้วแล้วก็ ซัดเข้าไปอย่างสวยงามเหมือนกันนะครับนะทำให้ตีเสมอสองประตูต่อสอง ยิงคนละมุมกันเลยนะครับนะผู้รักษาประตูของเบญจมาราชานุสรณ์คือน้องเอิร์ธนนทพัฒน์นิยมวิทย์นะครับพุ่งไปคนละทางมาดูคนที่สามของเบญจมาราชานุสรณ์นะครับโดยน้องเติ้ลนะครับปิยากรจัวกี่ กรรมการเป่าและแล้วน้องเติ้ลก็ซัดไปมุมเดียวกันผู้รักษาประตูพุ่งไปคนละทางกันนะครับมาดูภาพรีเพลย์ทำให้เบญจมาราชานุสรณ์ขึ้นนำแล้วนะครับนะสามประตูต่อสอง เบญจมายิงไปสามคนยังไม่พลาด อบจชัยนาทยิงไปสองคนก็ยังไม่พลาดเช่นกัน มาลุ้นมาเชียร์อบจชัยนาทคนที่สามกันนะครับ รับหน้าที่ยิงจุดโทษลูกนี้ และแล้วกรรมการเป่านกหวีดซัดไปโอ้น้องเอิร์ธพุ่งตรง ทิศทางแล้วนะครับแต่คว้าไว้ไม่ได้ก็ทำให้บจชัยนาทตีเสมอนะครับนะสามประตูต่อสาม ยิงกันฝ่ายละสามคนแล้วนะครับยังไม่พลาดตอนนี้มาดูน้องแฟมพิชาชาญดำสีใหม่กันนะครับนะรับหน้าที่เป็นคนที่สี่ ของโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ ลูกชายผมเองนะครับ และแล้วฟังกรรมการเป่านกหวีดกรรมการเป่านกหวีดแล้ว มาดู ลักษณะการจะยิงจุดโทษของลูกนะครับจำได้เลยและแล้วแปะลูกนี้เข้าไปแหมคุณพ่อนี่เชียร์หัวใจเกือบวายนะครับนะกลัวว่าผู้รักษาประตูจะรับได้เนี่ยครับเพราะว่าแปร เปลี่ยนหน้าเท้าแต่ผู้รักษาประตูพุ่งไปถูกทางนะครับช้าไปนิดเดียวทำให้ ยิงเข้าไปแล้วนะครับขึ้นนำสี่ประตูต่อสามนะครับนะโดยน้องแฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่ ไม่ยิ้มเลยนะครับเอามาดูคนที่สี่ของอบจชัยนาทกันนะครับโดยหมายเลขสิบและและกรรมการ ลูกนี้นะครับน้องเอิร์ธพุ่งไปนะครับนะตัวพุ่งไปแล้วแต่มือยังค้างอยู่นะครับนี่ด้วยสัญชาตญาณนะครับนะน้องเอิร์ธอนุพงศ์ไม่ใช่น้องเอิร์ธนนทพัฒน์นิยมวิทย์นะครับขนาดเจ็บนะครับนะวันนั้นนี่นะครับ super save หลังจากที่ไปเซฟมาที่เชียงใหม่ห้าลูกนะครับมาเซฟต่อที่นี่นะครับนะนี่ทำให้ลูกที่สี่อบจชัยนาทยิงไม่เข้านะครับรายปัจจุบันยังขึ้นนำอยู่สี่ประตูต่อสามนะครับ และแล้วมาลุ้นคนที่ห้าของเบญจมราชานุสรณ์นะครับถ้ายิงเข้าก็ชนะไปเลยและแล้วน้องแชมป์สัตคุณชัยศรีก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนะทำให้เบญจมราชานุสรณ์ชนะอบตชัยนาทไปห้าประตูต่อสามนะครับในการดวลจุดโทษ ชิงเข้าอ่าคัดผู้ชนะเลิศเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับที่สนามศุภชลาศัยในวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีนะครับนะกับลูกๆทีมโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์นะครับรุ่น ยู สิบหก นะครับของนักฟุตบอลในครั้งนี้นะครับนะของทีมเบญจมราชานุสรณ์เรานั้นมีแค่สิบหกคนเองนะครับนะเกิดสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองได้สิบห้าคนนะครับอีกคนเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสามอายุน้อยกว่าเพื่อนก็คือแฟ้มพิชาชาญลูกชายผมเองนะครับนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทีมโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ทุกๆคนเลยนะครับผมได้ไปต่อแล้วนะครับไปต่อที่สนามศุภชลาสัยนะครับเป็นสนามกีฬาแห่งชาตินะครับสนามแรกเป็นที่ชื่อดังนะครับอายุน่าจะเป็นร้อยปีได้แล้วมั้งนะครับนะ ก็คอยลุ้นคอยเชียร์กันนะครับในวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจอกับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามวันนี้กระผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ